สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญ เหมือนเดิม เอาวันนี้พามาดูคน
คนอะไร
คนทำอะไรวะ
ปลูกสับปะรด
ปลูกสับปะรดแซมสับปะรด
ซ่อมสับปะรด
แซมแซมซ่อมแซมซ่อมซ่อมแซม สับปะรด สวยแล้ว ปีนี้ได้กินไหม
ได้
สวย กับยายอันนั้นขายยายอะไร
ยายถอนหญ้า
สวยนะ มันฝนไม่ตกเยอะนะมันตกพอชุ่มฉ่ำพอสวยเนาะ สวยนะนี่ใส่ปุ๋ยยัง
ฮะ
ใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่ไปแล้วคนนึง
ใส่ปุ๋ยเคมีเหรอ
ปุ๋ยเคมี
แล้วทางนู้นซ่อมเสร็จยัง
ไหน สนามชัย
เออ
ไม่ต้องซ่อม ไม่มีตายไม่มีเน่า
นะ
เน่าแต่ตรงนี้แหละ ดินมันยังไงไม่รู้ แถวเนี้ย
ดินเทปะหรืออะไรดินโบราณปะ ดินเคยได้เอามาเทไหม
ไม่มีแต่ดันหน้าดินออก
โอ้เอาหน้ามันออกแล้วเนาะมันก็ ยืนให้ยุงกัดเล่น หาหน่อไม้ ไม่มีสักหน่อเลย หน่อไม้ มีไหม พอไม่ได้ออกมาก็กินไม่ทันเหมือนว่าแล้วเนาะ ใกล้จะได้เปิดร้านยัง
อาทิตย์หน้า งานบวชเอ้ยงานขึ้นบ้านใหม่เสร็จเนี่ย
ร้านใคร
อ๋อเย็นไว้ขึ้นบ้านใหม่ที่ยี่สิบหก
ฮะ
น่าจะสิ้นเดือนน่ะ
ไม่บ้านใครนะ
ฮะ
บ้านใคร
บ้านเพื่อนกัน
อ๋อ
น่าจะได้ขายสิ้นเดือน
มันอ้าวเหมือนมันอั้นมันตกไม่แรงเนาะมันตกไม่นานเนาะมันแรงก็จริงอยู่แต่มันตกไม่นานเนาะ
มีวันนั้นอ่ะวันเดียวที่นานเองนะ
นานก็ไม่เท่าไหร่ น้ำมันไม่อิ่มสักทีเนาะ อันนี้อันนี้ทำไมเขาไม่ได้รื้อยายๆอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย หลังเนี้ยทำไมเขาไม่ได้รื้อหลังเนี้ย
อะไร
เนี่ยบ้านยายหลังเนี้ย
ก็ได้งบแค่สองหมื่นเอง
ฮะ ไม่บ้านบ้านหลังเก่าแกทำไมไม่ได้ย้ายเนี่ย
ก็ย้ายไปแล้วนั่นลูกเขาอยู่
อ๋อ
ลูกลูกเขาอยู่ ลูกเทวดา
อืม มาอยู่ทางนี้เหรอ
ลูกเทวดาไม่ต้องทำมาหาแดกเลย
อืม หาเด็กเขาก็มีกิน
มีทุกอย่างก็เลย ถ้าแกไม่มีงานทำไม่มีตังค์
ฮะ
ติดมาประเนี่ย
ใจตกกันหน่อยเลยเนาะ
ไปซ่อมก่อนไปก็ไปนู่นไปหายายนี่บอก
ใคร
พี่อะไปดิ
ไม่ไป
หนูไปซ่อมก่อน
ไปไปเดินลุยไปเดี๋ยวนี่มันบาด
บาสจะเดินลุยเลย บาสนะแสบนะ
แต่ติดเคยอยู่
แสบมาก
ปลูกอยู่นี่แหละคนเดียว สวยแล้วนะสับปะรดอ่ะ ไอ้ นั่งเขาก็ไปแบกแต่นั่นเหรอ กลับมาดึกไหม แหนง แหนงเอามาซ่อม แหนงสับปะรด โอ้โหยุง ยุง ยุงเล่นแล้ว อยากได้หน่อไม้สดมันก็ไม่ได้อ่ะ เนี่ยตัวนี้ยังเหมือนจะตายอ่ะยาย เออมันตายนะเนี่ย เนี่ย ยายลี จับออกมาหลุดเลย มันตายนะเนี่ย เนี่ย หลุดเลย เนี่ย มันเหมือนปูน เนี่ย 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 หลุดเลยนะยาย เนี่ย อืม เน่าอ่ะ อยู่ที่เจอก็เน่าอ่ะ โอ้ตะไคร้สวยวะ โอ้ ผักบุ้งเนาะ คานเต็มเลย เออ ยอดก็สวยนะ ทำลายยาก หลังบ้าน ยายเสร็จแล้วข้ามไปบ้านแล้วเหรอ ฮะ ยายข้ามไปบ้านแล้วเหรอ ชะอมทอดไข่ เอาชะอมมาทอดไข่เลย ยายลีตัดไม้ไผ่มาจากไหนเบลอเลย เอาไม้ไผ่มาจากไหนเบลอเลย ไอ้โป๊ะมึงมาเจ้าของมึงมาเหรอโป๊ะ ฮะ มึงมาวิ่งอยู่นี่เจ้าของมึงมาเหรอ สวยนะยายลี สวยแต่มันโคก ยอดผักบุ้งน่ะ สวยอยู่นะแต่มันโคก เนี่ย จับขึ้นมามันตายเลยนะ จับขึ้นมามันหลุดเลยนะเนี่ยเนี่ย
ไม่
เนี่ย อืม เนี่ย ดูไปเหมือนไม่ตายนะ แต่พอดึงขึ้นมาเน่าเลยเนี่ยเห็นนะ
ตายแล้วตรงนั้น
เออ เหมือนดินมันเค็ม
อืม ฉีดกันฉลาดแล้วนะเนี่ย
ฮะ เนี่ยเห็นไหม ทางนู้นเป็นไหมลองดึงดู
ไม่เป็นหรอกถ้าเป็นรู้เลย
อันนี้ไม่เป็น
เป็นเยอะเห็นไหมมีส้ม
ฮะ อันนี้ไม่เป็น
เห็นหยด
ไม่เป็น
ร้อยฝนตกเอาขาวๆมาเลย
ถ้ามันเป็นจับมาดึงดึงขึ้นมาหลุดเลยนะ ลองจับดึงขึ้นมาหลุดเลย อันนี้หลุดไหม นี่
อืม
เห็นไหม เนี่ย มันเหมือนปูน เป็น
มันเน่าข้างล่างแล้วมันเน่าหรอก
ปูนเชื้อรามะ
เออฉลาด ฉลาด
อืม แล้วก็ดินเหมือนดินเค็มด้วย เหมือนดินตรงนี้มันเค็มอ่ะ ใส่อะไรนี่
ใส่ ยาเชื้อราแล้วเนี่ย
อืมเนี่ยแสดงว่ามันเป็นแถวนี้ อะไรมันก็ไม่อยู่ ดึงไปเป็นรูเป็นรู
เมื่อยจะซ่อมแล้วเนี่ย ได้แค่ไหนจะเอาแค่นั้น เมื่อยแล้ว
ตรงนี้มันซ่อมไม่ได้หรอกมั้ง มันเป็นบ่อยป่ะ
อืม
ตรงไหนซ่อมไม่ได้ก็ไม่ต้องซ่อมมันซ่อมไปก็ตายซ่อมไปก็ได้
เหนื่อยแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
มันเหมือนมันเหมือนดินเค็มอะ แต่ทางโน้นไม่เห็นเป็นไรเป็นช่วงนี้ เอามาจากที่นู่นน่ะเหรอ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยซ่อม ซ่อมไปหลายร้อยแล้วนะเนี่ย
เออ ดีมีของตัวเองไง ดีไม่ต้องซื้อคนอื่นเลย ถ้าซื้อมาซ่อมด้วยก็ตาย โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ